พาดหัวข่าววันนี้เช็คก่อน จะได้ไม่รอเก้อใครบ้างไม่ได้เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาท กราบสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel นะครับ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทรัฐเตรียมโอนให้ 3 กลุ่ม ไม่เกินวันที่ 20 กรกฎาคมนี้แต่ทั้งนี้อาจจะมีคนที่เข้าข่ายกลุ่มเปราะบางจำนวนหนึ่งที่จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ หลังจากเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ ให้สำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดำเนินโครงการเพื่อช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ประชาชน ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามข้อมูลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จะมีผู้ที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนี้มีทั้งสิ้น 6,781,881 ราย โดยเป็นการจ่ายเยียวยาโดยตรงรายละ 1,000 บาทต่อเดือนเพิ่ม เติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเบี้ยความพิการและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 รวมเป็นเงิน 3,000 บาท อย่างไรก็ดีจะมีคนที่เข้าข่ายกลุ่มเปราะบางจำนวนหนึ่งที่จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ซึ่งข้อมูลล่าสุดจาก Facebook เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ระบุไว้ว่าในส่วนของกลุ่มเด็กแรกเกิดนั้นผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เยียวยากลุ่มเปราะบางจะต้องอยู่ใน กลุ่มที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดในงวดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาด้วยถ้าหากว่ายังไม่ได้รับ ในงวดดังกล่าวหรืออยู่ในขั้นตอนการขอลงทะเบียนก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้ นอกจากนี้ยังมีกรณีผู้สูงวัย ได้ไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 งวดแล้วนั้นจะไม่ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 บาทแต่อย่างใด หลักเกณฑ์รับสิทธิ์เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 1. ต้องเป็นผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงแรงงานสำนักประกันสังคม 2. เป็นกลุ่มอยู่ในฐานข้อมูลกระทรวง ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนรายเดือนอยู่แล้วจึงไม่ต้องการมีการลงทะเบียนในการขอรับสิทธิ์อีก หากได้รับเงินอุดหนุนในเดือนพฤษภาคม 2563 จากช่องทางการโอนเงินผ่านธนาคารหรือในรูปแบบเงินสดถือว่ามีสิทธิ์ตามมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวง ซึ่งได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินเยียวยาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยเป็นต้น ทั้งนี้พม.จะเร่งดำเนินการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาเดือนละ 1,000 บาทรวม 3 เดือนคิดเป็นเงิน 3,000 บาท ตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าว The Bangkok Insight นะครับ